มากินตำซั่วขนมจีนนำกันครับพู้นนะเป็นตาแซ่บตาแซ่บครับพี่น้องมามาครับมาแซ่บๆนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุกูสุขคนนะครับมื้อนี้มาอยู่กับช่างอ้อนนี่คือเก่านะครับพี่น้องมาครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันหลังจากเลิกงานนะครับนี่แหละครับพี่น้องเมนูของคนเลิกงานมาคืออยากอิหยังสวงๆแบบแซ่บๆเผ็ดๆในจังหน่อยหนึงนะครับเนาะก็เลยได้เป็นข้าวปุ้นมาครับพี่น้องผมสิพามาตำกับปุ้นนะครับพี่น้องมื้อนี้ตำซั่วข้าวปุ้นใส่ลวกผักกันจองนะครับแล้วก็ใส่แคบหมูคิดว่าสิเป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้องมามาครับพี่น้องมาเนี่ยมาเบิ่งฝีมือช่างอ้อนกันเนาะครับเนาะผมก็ใส่บักพริกนะครับพี่น้องใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดนะครับใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็ใส่บักเขือเทศบักนาวตามลงไปครับพี่น้องบีบบักนาวใส่ลงไปครับเอาแบบสีส้มๆในจังหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะหลังจากนั้นก็เอาน้ำปลาใส่บัดนี้ครับพี่น้องตามด้วยน้ำปลาร้านะครับสองทัพพีนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บกันนะครับพี่น้องมันยังสีหวานในจังหน่อยหนึ่งตามด้วยชูรสอีกช้อนหนึ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ยั่วให้เข้ากันในจังหน่อยหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเขาก็ยั่วไปเรื่อยๆนี่แหละครับพี่น้องพอเข้าน้ำเข้าเนื้อแล้วก็เอาขนมจีนลงมานี่ครับพี่น้อง นี่ครับขนมจีนลงไปแล้วตามด้วยผักกันจองลวกนะครับแล้วก็แคบหมูใส่ลงไปตามใจมักเลยนะครับ พอหลังจากนั้นผมก็ยั่วให้เข้ากันบัดนี้ครับพูนะโอ้ยเบิ่งไหนครับพี่น้องโอ้ยฝีมือนะ แบบว่ามันสิไปตำขายได้พุ่นได้นี่ครับผมว่าเป็นตาแซ่บตาแซ่บแต่ได้นี่บัดนี้ก็ขวดสากตัวบัดนี้ครับ หลังจากขวดสากแล้วพูนะพี่น้องคนให้เบิ่งแล้วป๊าดนะครับเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พูนะเอ้ยนะครับ ไปเดี๋ยวผมสิไปเทลงถาดได้บัดนี้ครับพี่น้องพูนะ สุดยอดเท่านั้นนะครับพี่น้องนะครับสำหรับเมนูตำซั่วขนมจีนของผมนะครับโอ้ยมาเบิ่งหน้าตาพี่น้องมาเบิ่งหน้าตาบัดนี้พูนะมีไข่แล้วก็มีต้มหน่อไม้มากินกับน้ำเนาะครับเนาะไปไปแซ่บๆเนาะกันบัดนี้ครับ มามาครับพี่น้องมาเนี่ยมากินตำซั่วขนมจีนนำกันนะครับเพิ่งตำแล้วใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับโอ้ยนะครับขออนุญาตลงมือเลยละกันนะครับ ตำซั่วใส่แคบหมูใส่ผักกันจองอืมนะครับ อืม เผ็ดอยู่ตัวนะครับพี่น้องตำใส่ทั้งพริกแห้งทั้งพริกแห้งทั้งพริกสด อืม ตำใส่แคบหมูแล้วครับ ได้หน่อไม้ต้มมานำครับพี่น้อง เอา อืม ว้ายแก่ตัวนี้ อืมนะครับอ่ะ อืม แต่ว่าหวาน <coughs> ไข่เขาอ่ะอืม <coughs> เบิ่งไหนพี่น้อง ได้ผักสดๆกรอบๆมานำครับ อืม กรอบแห้งผัก ในของนาว แคบหมูม้วนตำใส่กันนี่ครับ นี่พี่น้อง เลิกงานมาเมื่อนี้แวะ แวะตลาดครับพี่น้อง ซื้อกระปุ่นนี่ละมาตำบ่ได้กินข้าวแลงมาเนี่ย ตำข้าวปุ้นแล้วคือสิแล้วแรงพอดี อืม สูตรเยี่ยมมาก ตำเองเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้ ตำเองอีกคือเก่าครับ อืม สดน้ำครับ อืม น้ำนัวนัว อืม <coughs> ขออภัยพี่น้องนะครับ แบบก็เอิ้นว่าจังไดล่ะ เหงื่อไหลไคลย้อยในจังหน่อยหนึ่งนะครับนอนเผ็ด แต่ว่ามันก็แซ่บดีนะนะครับ อืม ไข่ซะ มันไปแดกนวดดีขนาด ผักกรอบกรอบ สดเอาได้บ้างนะครับ สุดยอดแห่งความนัว โอ้โห อืมดีดตาซะแล้วครับ แซ่บ เผ็ดแต่ว่าหั้งแซ่บ แบบสวงวะสวงวะเลยครับพี่น้อง อืม โอ้ยน่าพี่น้อง แซ่บครับแซ่บซวงๆ แบบหยุด <coughs> หยุดยำบ่ได้พี่น้องหยุด หยุดกินบ่ได้มันเผ็ด พู้นน่ะ อืม อืม อืมอืม คำใส่พี่น้อง เหลือแต่ เราจะบังหน้า เอามือกันเสียดายครับ ขอบหมูกรอบกรอบ อืมยำบ่คัก อืม เบิดของแท้บัดนี้ครับพี่น้อง โอ้นะครับพี่น้องนะครับเผ็ดนะครับเผ็ดแซ่บนะครับนัวสุดยอดนะครับครบทุกรสชาติเลยนะครับเนาะพี่น้องสำหรับเมนูตำซั่วนะครับตำซั่วขนมจีนใส่กับอ่าแคบหมูนะครับผักกันจองแซ่บแซ่บมาฝากพี่ฝากน้องยามมื้อแลงนะครับหลังจากที่ผม เลิกงานมานะครับพี่น้องอยากกินอหยังเผ็ดๆสวงๆนะครับตามใจเจ้าของนะครับคืออยากรสชาติแนวไหน ตำกินเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโดยดีเสมอมานะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเบิ่งแล้วถ้ามักหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่นำในเด้อนะครับพี่น้องผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าบ่สุภาพขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะเพื่อเรา ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับมารอติดตามชมเมืองว่าผมจะเอาเมนูอย่างมาฝากพี่ฝากน้องอีกสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนละครับสวัสดีครับ